ครับสวัสดีทักทายวันหยุดวันเสาร์นะครับผมวันนี้ก็อย่างเช่นเคยนะครับ ทางร้านเรานะฮะก็มารีวิวแนะนำสินค้ากัน โดยรวมๆก่อนนะครับนี่นะครับบรรยากาศในร้านนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ ตัวนี้ได้ mix มาใหม่นะครับ เป็น mix Soundcraft นะครับ ตัวนี้สวยเลยนะครับ งานสวยใสเลยนะครับ Soundcraft ทู Series นะครับนี่ครับ มีหลายอย่างนะครับ วันนี้ลูกค้าทางจันทบุรีก็รับ อี คิว Clark Technics ไปนะครับ สนใจก็ มีหลายรายการนะครับ นี่ Power Amp นะครับ Power Amp เยอะแยะเลยนะครับ Power Amp นี่มีทั้ง เอ ซี เอ็ม Audio นะครับ Sinjiwa Hammer นะครับ Lab g u p e n Watec นะครับนี่ Yamaha นะครับ หลายรายการเลยทีเดียวนะครับ ราคาไม่แพง นะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับนี่ ครับส่วนฝั่งนี้ก็เป็น Analog Mix นะครับ Midas นะครับ นี่ครับ อี คิว Cross Compressor นะครับ มีเยอะเลยนะครับ สนใจก็เข้ามา กดดูได้นะครับ นี่นะครับเราจะพาดมบรรยากาศนะครับ คร่าวๆนะครับ มีแต่ของ ชั้นนำเลยนะครับ แบรนด์ดังนะครับ อี คิว บี เอส นะครับ Power Amp นะครับ ข้างล่างก็มี Power Amp ของ อี วี นะครับ ของ Crown นะครับ เยอะเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น คิว เอส ซี นะครับ อืมอืมเป็นชั้นเป็นตับๆเลยนะครับ คิว เอส ซี เยอะเลยนะครับ ได้ว่า Rack นะครับ ดี บี เอ็กซ์ Crown Power Amp ต่างๆ โอ้ตู้ลำโพง Yamaha นะครับ Beta ทรี ครับมีเยอะนะครับ สนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับ เยอะเกินที่จะอธิบายนะครับ เดี๋ยวยังไง ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็เดี๋ยวฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สาม หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สาม หก นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอพานทองนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ติดนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครเฟสเก้านะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นะครับ สินค้ามีมากมายนะครับอนาล็อกดิจิตอลมีหมดนะครับ driver rack effect นะครับ cross อนาล็อกยามาฮ่าแบรนด์ดังนะครับ หลายรายการนะครับ อธิบายไม่ถูกเลยนะครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ หลักพันทั้งนั้นนะครับ นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ